สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาแนะนำรู้จักร้านน้ำปั่นนะคะ ที่ location ตรงนี้ก็คือว่าจะเป็น บ้านส้มเสี้ยวนะคะ บ้านส้มเสี้ยวอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใกล้ๆกับที่บ้านที่ปุ๋ยอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านประจำที่ ปุ๋ยชอบมาซื้อให้แม่ซื้อกลับบ้านซื้อไปกินเองนะคะค่ะ น้องเขาจะทำอร่อยนะเข้มข้น ใครที่อยู่ใกล้ๆ location แถวนี้นะคะ ผ่านมานี่แวะมาได้นะคะ ค่ะรับรองไม่ผิดหวัง นะคะ ก็ ช่วงนี้เขาทำทางเสร็จเนาะเมื่อก่อนตรงเนี้ย จะทำทางประมาณ2 เดือนนะน้องก็หายไปแล้วก็เพิ่งมา เปิดได้เมื่อวานนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่2นี่น้องเขาจะจัด นี่น้ำปั่น มีมะนาวนะคะนี่ ใครชอบอะไร มาได้นะจ๊ะ อันนี้ก็เดี๋ยว ปุ๋ยลงไอ้ location เอาไว้นะ ไว้ เผื่อใครๆหิวน้ำเนาะ แวะมากาแฟ สักแก้วหนึ่ง นี่ จะบอกว่าอันเนี้ยเด็ดนะคะ เป็นสบู่ ปกติแล้ว ราคามันจะอยู่ที่200กว่าบาทนะคะ แล้วก็น้องเขาเอาแบบเหมือนกับว่ามาโละขายอะไรประมาณเนี้ย20 บาทเองเพื่อนๆ เด็ดมากนะคะ เอาไปแล้ว3ก้อนปุ๋ยนะคะ แล้วก็นี่ location ต้นไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เพื่อนๆเขาฤาษี ใครรู้จักต้นเขาฤาษีบ้าง นี่ เขาฤาษีนะคะ ประดับอยู่นะคะในร้านนะคะ ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านที่สามารถเปิดร้านค้านะคะ นี่โต๊ะเป็ดสวยไหมเพื่อนๆโต๊ะเป็ด ใครผ่านไปผ่านมาหิวนะคะ แล้วก็ หามุมนั่งพักผ่อนนะคะ ค่ะ มาดื่มด่ำบรรยากาศ ให้หายเหนื่อยได้นะคะ จ้า นี่ มอนสเตอร่านะคะนี่ สวยๆ